แอร์จากข้างหลัง เนี่ย นี่ไงอันนี้ปิด
ไหนเปิดล่ะ
อันนี้เปิด
เปิดยัง
อันนี้ปิด อันนี้ปิด
อ้าวมันเปิดกระจกได้ไหม
อันนี้ปิดแล้วเราไม่ใช่
เปิดกระจกไม่ได้หรือเปล่า ปล่อยเลยไม่ต้องกดค้างปล่อย มันเกิดเปิดกระจกไม่ได้แหงเอ้ยมันเปิดได้แค่นี้แหละ เอาไม่ต้องไปปิดไม่ต้องปิดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ไฟ
อันนี้ทำไมหมุนได้นี่จอหมุนได้ด้วยเออเท่จังเลย
มันจะมันก็หมุนเอง
รุ่นอะไรไม่รู้ครับ รถจีนอีกแล้ว ดูข้างในก่อน
อันไปข้างไหน
โอ้ข้างในกว้างแท้
อันนี้ไฟเลี้ยวนี่ อันนี้หน้าจอมัน
อืม
นี่ที่เปิดเบาะต้องเป็นแบบนี้
มีภาษาไทยไหมเอามีภาษาไทยด้วย
เฮ้ยมันต้องเปิดเบาะอย่างนี้
จริงเหรอ
นี่จริง
เปิดได้กี่ข้างสองข้างเลย
ใช่อันนี้ที่วาง
โอ้ยแอร์เย็นมากเลย
แอร์เย็นๆมันมาจากข้างล่างนี่
นะ
มันมาจากข้างล่างมันมา
อยากได้ไหม
อย่า
มีตังกี่บาท
นี่ อ้าวอันนี้มีแค่อันนี้เหรอ
ข้างหลังกว้างมากเลย
ก็เลย
แอร์มีตังกี่บาท
แข่งกันร้อนหน้าข้างหลัง ข้างหลังสบายอ่ะ
เอาเลยเต็มที่เลยเหมือนรถแฮงกันแหละเออ
สบายอ่ะพ่อเอก
จริงอ่ะ
จริง
อ๋อเหรอ
จริงสิ
โอ้ยบอกนี้ยกขึ้นได้ด้วยเหรอ
ใช่ยังใหญ่อ่ะ
อืม อ่ะเออ กระจกไม่มีโครง ไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง โอ้กว้างมากเลย